สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เสมาชนะมารหลวงปู่บุญมานะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับผม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม รุ่นนี้ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปีนี้นะครับผม ก็เหรียญรุ่นนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับ เหรียญพิมพ์เสมานะครับผมแบบตามรูปเลยนะครับผม นะ เนี่ยตลับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับทึบๆอ่า เป็นสีแบบ สีขาวนะครับผมขาวๆนะครับ นะสีขาวนะฮะ ตะกินดวงสือแบบนี้นะครับผมนะ มาดูด้านในกันดีกว่านะ นะเหรียญนี้สวยงามมากนะครับเป็น เป็นเนื้ออ่า มหาชนวนผิวลุ้งนะครับนะได้มหาชนวนผิวลุ้งนะครับ นะครับ มหาชนวนผิวลุ้งนะหน้ากากทองทิพย์นะครับผม นะงานหน้ากากนะครับอันนี้ นะเหรียญนี้สวยงามมากนะครับลงยา ขอบแดงนะครับลงยาซุ้มเขียวนะฮะ นะออกเป็นลุงๆแบบนี้เลยสวยมากนะเหรียญนี้นะครับ นะ นะ ก็ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม นะใบรายการก็จะบางๆแบบนี้หน่อยนะเดี๋ยวผมส่องดูนะนี่ผมรีบทำคลิปนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ ก็ตอนนี้ตอนออก มาตอนประมาณบ่ายโมงแล้วนะ ก็เดี๋ยวข้าจะทำคลิปมืดๆก็จะมองไม่เห็นนะครับผมนะ นะ อันนี้น่าจะเป็นรหัสโค้ดนะครับ สอง นะครับสองสี่หกหรือเปล่าครับ นะครับ น่าจะเป็นสองสองสี่หก นะครับผม สามหลักนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับหนุมาน ยันหนุมานนะครับ หนุมานแปดกรหรือเปล่าครับนะเป็นแบบหนุมานแบบจัดเต็มเลยนะครับผมองค์นี้นะรุ่นนี้นะครับผมด้านหลังนะ ผมอยากจะเอาใบรายการออกให้ดูเต็มๆนะครับ นะ ใบรายการออกดีกว่านะครับนะ เนี่ยเอาไว้แปะไว้ข้างบนดีกว่านะ ทุกรุ่นนะทุกรุ่นทุกเหรียญนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาไปรายการ <coughs> ปิดนะไม่ปิดหลังพระ ก็จะปิดหน้าพระนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะนี้หนุมานนี่เป็นน่าจะเป็น หนุมาน ถือสัตตวุธนะฮะ หนุมานถือสัตตานะครับผม นะแบบ แปดกรนะครับ นะหนุมาน หนุมานถือสัตตานะถือสัตตาวุธนะฮะ นะ สวยงามนะครับเหรียญนี้นะเหรียญเสมานะครับ แล้วก็งานนี้สวยมากนะงานละเอียดนะ นะเป็นอักขระเลขยันต์นะสวยงามนะ เนี่ย ก็ เส้นนี้จะเป็นเส้นเส้นสายฝนเลยนะครับผมเห็นชัดเจนนะ นี่ออกลุ้งๆเลยครับสวยนะเหรียญนี้ นะ ก็งานละเอียดนะครับคน ทำมานะครับแกะงานนะครับได้ดีมากนะ ดูจากหนุมานก็รู้นะ สวยงามนะครับผม ด้านหน้าก็สวยนะหลวงปู่บุญมานะครับรุ่นนี้ นี่ออกลุ้งๆเลยนะครับสะท้อนแสงนี่จะเห็นชัดเลยนะ นี่ขนาดไม่มีแสงนะผมเปิดนี่เร่งเปิดไฟนะผม ถ้าใส่กรอบนะห้อยคอนี่สวยเลยนะครับรุ่นนี้ <coughs> แล้วก็เอาออกไปโดนแดดนะครับสะท้อนกับแสงแดดนะครับผม ลงยาก็สวยนะ งานงานสวยมากนะพุทธศิลป์สวยนะ สำหรับรุ่นนี้นะ เสมาชนะมารนะครับ หลวงปู่บุญมานะครับผมนะ รายการลุ้นเนื้อในลังก็จะมีอยู่หนึ่งร้อยลุ้นนะฮะ ร้อยลุ้นในลังนะครับผม นะราคาออกวัดก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับนะไม่แพงนะออกวัดนะครับผมราคาออกวัดนะ นะฮะ นะถ้ามาปล่อยเช่าบูชาข้างนอกก็จะอยู่ที่ อ่า สามร้อยสี่ร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับ นะสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม นะ ก็หลักหลักร้อยนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะราคานี้นะ นะครับผม นะการันตีเนื้อเงินในลังนะครับลงยาสองเหรียญนะครับผม นะแล้วก็ ในลังนะครับมีเนื้อทองคำลงยานะครับ นะแล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ แล้วก็เนื้อกระไหลทองนะครับ นะเนื้อกระไหลเงินนะครับ เนื้อกระไหลทอง สาม เค นะครับเนื้อกระไหลเงิน สาม เค นะครับ อืม แล้วก็เนื้อปากก้าลงยานะครับผมแล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ นะ เนื้อปอกลูกปืนนะครับผมนะแล้วก็มีเนื้อทองฝาบาทนะครับ แล้วก็จะมี งานซาตินนะผมนะ นะงานซาตินนะครับ แล้วก็มีเนื้อ เนื้อทองแดงผิวไฟนะ เนื้อทองแดงอาบเงินนะครับประมาณประมาณนี้นะผม นี้ก็ นี่เป็นรายการคร่าวๆนะครับผมนะก็ เป็น เป็นรายการคร่าวๆนะครับก็ใครชอบใครอยาก ดูละเอียดใบ ใบรายการนะครับผมนะก็เข้าไปศึกษาข้อมูลได้นะก็มี ข้อมูลอ่าของรุ่นนี้อยู่นะก็เยอะอยู่นะครับแต่ผมเอามานี่ผมเอามาแบบ คร่าวๆนะครับผม น่าจะประมาณนี้นะก็แล้วก็ตัวแถมยกลังนะครับผม มีเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินลงยานะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากเงินนะครับ แล้วก็มีเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองฝาบาทนะ เนื้อปากก้าหน้ากากฝาบาทนะครับผม แล้วก็จะอันนี้เป็นแถมยกลังนะครับผมสามสามเนื้อสามเหรียญนะ เนี่ยประมาณนี้นะ ของผมนี่ก็จะเป็นอ่า หกหกปืน นะ จะมีเนื้อ อ่าเนื้อทองฝาบาทลงยานะครับผม เนื้อของผมนี่ออกเป็นผิวลุ้งเลยนะลุ้งๆเลยนะครับผม รายการนี้ของผมนี่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จดมานะ อันนี้ของผมนี่ก็ สวยงามนะ เหรียญนี้สวยงามมากนะครับผม ประมาณนี้นะรายการนี้นะครับสำหรับ รุ่นเสมาชนะมารนะครับหลวงปู่บุญบุญมานะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆมีเก็บไว้ไหมนะแต่ว่าน่าจะมีอยู่แล้วครับนะรุ่นนี้นะใครที่สายหลวงปู่บุญ บุญมานะฮะ ก็จะเช่าหาบูชาช่วงนั้นก็จะ <coughs> ออกมายังไม่กี่เดือนเนี่ยนะรุ่นนี้นะก็ ปีนี้นะภายในปีหกสี่นี้นะครับ บางท่านอาจจะเอามาเยอะอยู่นะ บางท่านก็อาจจะมาเป็นลังนะครับผมนะใครที่มีงบเยอะๆก็อาจจะเอามาเป็นลังเลยนะ สำหรับรุ่นนี้นะ เสมาชนะมารนะ เป็นอ่า เหรียญใบเสมานะผมนะไม่ก็เป็นเหรียญที่ บอดีนะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะกำลังสวยเลยนะ นะครับขอบเหรียญก็จะประมาณนี้นะ ผิวลุ้งๆเลยนะผม ถ้าใส่กรอบนี่ก็สวยนะใส่กรอบเงินใส่กรอบทองนะครับผม กรอบทองก็สวยนะ งานหน้ากากนะครับอันนี้ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมนะสำหรับสายหลวงปู่บุญมานะครับผม นะฮะ ช่อง Big Survey นะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม เอฟ ซี ว่าผมจะมีรุ่นไหนมา รีวิวให้พี่ๆได้รับชมอีกนะฮะ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้สวยมากนะฮะสวยงามมากยอมรับเลยนะ